ก็แค่เอา ตัวแป้น มาหมุนเข้า แล้วนี่ก็ยึดกับผนังได้เลยนะครับ สวัสดีครับ mehome Channel ตอนนี้ก็จะพามาดู ตัวขารับชั้นวางของนะครับ จะเป็นสไตล์แบบ Retro หน่อยนะครับ หรือใช้ใน งานบ้านที่เป็นสถาปัตยกรรมในลักษณะของ loft นะครับ งาน loft ก็จะนิยมใช้แป๊บ เป็นแป๊บเหล็กนะครับ แล้วก็เอามาทำเกลียว ก็จะเป็นลักษณะของตัวแป๊บเหล็ก ซึ่งเดิมทีมันก็คือท่อประปานะครับ ที่ติดตั้งอยู่ ภายนอกอาคาร ก็จะเป็นท่อเหล็กแบบนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีคนนิยมนะครับ เอามาใช้ทำเป็น ขารับชั้นวางทำเป็นชั้นวางของนะครับ แล้วก็วางเป็นแผ่นไม้เป็นท็อปอยู่ข้างบนนะครับทำให้ ตอนนี้เริ่มมี คน ทำจำหน่ายกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ ก็เราไม่ต้องไปสั่ง เขาตาบเกี่ยวอีกทีหนึ่งคือปกติเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้งานพวกแป๊บเหล็กแบบนี้นะครับ ก็ เราจะต้องไปจ้างเขาทำเกลียวนะครับ เวลาสั่งซื้อมาเนี่ยเขาก็จะส่งมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ เขาจะขายเป็นคู่ตกคู่ละ อันนี้คือ1ชิ้นนะครับ มันจะมีอันนี้มาให้เรา2ชิ้น ก็คือเป็น1คู่สำหรับทำชั้นวางของได้1ชั้นนะครับ ก็ ราคาตกอยู่ที่ประมาณ100กลางๆนะครับ ไม่ถึง200บาท ก็จัดว่าสะดวกดีนะครับ ก็ใช้เวลารอ ระยะหนึ่งนะครับ เวลาส่งมาก็จะห่อกันกระแทกมาให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็จะสั่งซื้อตามก็ได้ หรือว่าจะดูเจ้าอื่นก็ได้ เพราะว่าก็มีหลายเจ้าพอสมควรเหมือนกันที่สั่งซื้อ ที่ทำขายนะครับ เจ้าที่เป็นคนไทยก็มีนะครับ แต่ราคาอาจจะสูงกว่านิดหน่อย แล้วเขาก็จะมีตัว พุกนะครับ พุกเบอร์6แล้วก็เป็นสกรูเกลียวปล่อยกับสกรูเป็นสกรูเกลียวปล่อยดำตัวยาวนะครับ สำหรับยึดกับพุกตัวเหลืองนี้ แล้วก็สกรูเกลียวปล่อย ตัวสั้นแบบนี้นะครับสำหรับยึดกับตัว ไอ้ชั้นวางนะครับ ชั้นไม้ของเราแผ่นไม้ เขาส่งมาก็เป็นอย่างนี้ครับเป็นตัว L มาแบบนี้ครับต่อมาให้แล้วนะครับ เราก็แค่เอา ตัวแป้น มาหมุนเข้า แล้วนี่ก็ยึดกับผนังได้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็วางแผ่นไม้ไว้ข้างบน ก่อนอื่นเราก็ต้องมา ดูระดับนะครับที่เหมาะสมนะครับ ดูระดับที่เหมาะสม ว่าเราจะให้ชั้นของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะครับ จริงๆมันต้องยึดสองข้างใช่ไหมครับแต่ว่า อยากจะแนะนำว่าให้ ยึดข้างใดข้างหนึ่งก่อนเป็นหลักก่อนนะครับแต่ว่าตัวแป้นเนี่ย ต้องอยู่ใน ระนาบนะครับที่ขนานกับพื้นโลก ขนานกับพื้นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาร์ค เราก็จะเห็นตำแหน่ง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการเจาะรูก่อนเลยครับ1รู3รูครับ นี่3รูนี้ ดูนิดนึงนะครับอันนี้เราก็จะใช้ตัวพวกพลาสติกที่เขาแถมให้มาเลยนะ แต่นี้ถ้ากลัวพลาดนะครับก็ เราอาจจะทำ mark อันนี้จะเป็นดอกสว่าน6มิลลิเมตรนะครับ หรือเบอร์6นั่นเองนะ เราจะทำ mark นะครับการพลาดจะได้ไม่เจาะ ลึกเกินหรือว่าตื้นเกินนะครับ เราก็ใช้เทปพันสายไฟ mark เอาไว้ซะเลย นี่รูประมาณนี้ นี่ความลึกประมาณนี้ครับ นี่เวลาเราเจาะเราก็จะเจาะ ให้มันลึกเข้าไป สุดแค่ตรง เทปพันสายไฟนะครับ จากนั้นเราก็ ตัวนี้เราก็ใช้สว่านโรตารี่ ก็เจาะได้เลย เพื่อความสะดวกนะครับเราอาจจะหมุน เกลียวออกมา เวลาติดตั้งมันก็จะง่ายนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงไฟฟ้านะครับ หรือไขควงธรรมดาก็ได้แล้วแต่นะครับ นี้เราก็ยึดแป้นที่1เสร็จแล้วนะครับ เราก็ หมุน เกลียวเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นตัวข้อต่อแบบนี้นะครับ ต่อไปเราก็ นำไม้นะครับที่เราเตรียมไว้ไม้แผ่นท็อปนะครับอันนี้ ผมซื้อยี่ห้อสแต็กมานะครับ ขนาด 24 คูณ 60 เซนติเมตรนะครับ ก็คือลึก 24 เซนนะครับยาวอย่างนี้ 60 เซน เรายึดไม้เข้าไปก่อนเลย พยายามยิงเข้าไปได้สักตัวหนึ่งก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ต้องใช้ระดับน้ำ เพราะบางทีการที่เราจะวัดจากพื้นขึ้นมา แล้วก็มาติดตั้งในระดับเดียวกันบางทีมันอาจจะ ไม่ได้ระดับจริงๆนะครับ นี่เราต้องใช้ระดับน้ำนะครับมาช่วย ตรวจสอบนิดนึง เอาระดับน้ำมาวางแล้วก็ แบบนี้นะครับแล้วก็ดูระยะให้มัน ได้สัดส่วน ห่างกันระหว่างซ้ายขวาให้มัน balance กันนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็มองระดับน้ำไปด้วย นะครับให้ตรงกลาง พอได้ตรงกลางเสร็จแล้วเราก็ mark เลย อย่างไว อย่างนี้นะครับค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยไปตามยถากรรมก่อนนะครับ ก็อาจจะยึด2ตัวก็ได้นะ ที่ถนัดนะ เพราะมันอยู่ด้านล่างแล้วไม่มีใครเห็น เราก็ได้ชั้นที่ วัดระดับน้ำมาแล้วเป๊ะเลยนะครับไม่เอียงซ้ายเอียงขวา เอาละครับทุกคนและนี่ก็คือเทคนิคในการติดตั้ง ขาแขวนสไตล์ Retro นะครับที่เป็นลักษณะแป๊บ เหล็กแบบนี้นะครับที่กำลังได้รับความนิยมกันพอสมควรสำหรับคนที่ชื่นชอบในการแต่งบ้านสไตล์ loft นะครับ หากทุกคนชื่นชอบกับคลิปวิดีโอลักษณะแบบนี้นะครับก็ฝากกดถูกใจและ กดติดตามแล้วก็กดปุ่มระฆังแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำงานสร้างสรรค์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ